ไม่เที่ยง แต่เราชอบพูดมันไม่เที่ยงนะครับอนิจจังคือไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์อย่างเงี้ย อันนั้นมันทุกขเวทนาเกี่ยวอะไรกับทุกขังนะครับ ทำไมถึงมัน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 เกี่ยวอะไร ก็ก็เพราะว่าสรรพสิ่งเนี่ยถ้าเรามองไม่เห็นไตรลักษณ์ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เรามองเห็นแต่ญาณมันไม่เกิดญาณภายในมันไม่เกิด นะต้นไม้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราเข้าถึงไตรลักษณ์อย่างเงี้ย สมมุติเราเข้าถึงไตรลักษณ์ เออเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะครับ แล้วเราจะเอาอะไรกับสิ่งนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันหายได้ไม่สิ้นสุดได้อะไรได้เราก็อย่าไปทุกข์กับมันดิ เออมันถึงทุกข์นะ ทั้งที่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วมีเมียขึ้นมาเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วดับไปสูญหายไปเป็นชู้คนอื่นไป แล้วเป็นไงทำไมทุกข์ล่ะอันนั้นมันทุกขเวทนามันเกี่ยวทุกขังตรงไหน อัฏฐาจารย์นะครับที่แปลพุทธศาสนามาเนี่ยนะครับนะครับ มันลืมอายตนะตัวหนึ่งก็คือสมองนะครับคือความคิด มันเอาความคิดเนี่ยครับนะครับ มาเป็นจิต นะครับ ใจคู่กับธรรมารมณ์ มาเป็นอายตนะตัวที่หก และใจอยู่ตรงไหนล่ะครับ นี่หัวใจนะครับหทัยวัตถุไม่เกี่ยวอันนี้สูบฉีดโลหิตใจเนี่ยคือความหมายของการผัสสะนะครับ เราเรียกว่าใจ มันหาใจไม่เจอมาแต่ไหนแต่ไร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ คำว่าไตรลักษณ์เนี่ยนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยนะครับท่านถึงกล่าวว่าเนี่ยสภาวะสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นของมันเช่นนี้ มันเป็นของมันเช่นนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นเช่นนี้ วนเวียนเช่นนี้ครับไม่รู้จบอันนี้เขาเรียกทุกขังทุกขังก็คือการที่มันอะไรก็แล้วแต่ที่มันวนเวียน กับสิ่งเดิมๆเนี่ยไม่รู้จบในที่นี้ท่านเอามาใช้กับ อนิจจังก็คืออนิจจังคือสรรพสิ่งหรือธรรมชาติทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไอ้นี่คืออนิจจัง มันวนเวียนเช่นนี้ไม่รู้จบจากกี่ปีกี่ชาติกี่ กี่วงล้อมันก็วนเวียนเช่นนี้อันนี้ตัวนี้คือทุกขังครับไม่ใช่ทุกขเวทนา และที่มันวนเวียนเช่นนี้ไม่รู้จบนะครับบังคับบัญชามันไม่ได้ตัวนี้ครับถึงเรียกว่าอนัตตาอนัตตาคือบังคับบัญชาในภาวะของมันไม่ได้สามตัวนี้มีอยู่ในพุทธศาสนา
พระอาจารย์คะ อย่างที่อย่างที่พระอาจารย์อธิบายเนี่ย คือจะจะจะเล่าให้ฟัง <laughs> ไม่ใช่เล่าให้ฟัง คือแสดงว่ามันก็แย้งกับตำราตรงตรงที่แบบว่าตำราเขาสอนกัน ไอไอตัวที่ปิดบัง ไตรลักษณ์เนี่ย พออาจารย์อธิบายอย่างนี้เนี่ยก็แบบเข้าใจแล้วว่าที่เขาบอกว่าอิริยาบถย่อยปิดบัง ทุกข์เนี่ยมันมันผิดแล้ว มันไม่ไม่ตรงกันเพราะว่ามันมันหมายเอา
ทุกขเวทนาครับ
เสร็จแล้ว สันตติเป็นตัวปิดบังอนิจจัง ก็แสดงว่าคลาดเคลื่อนเหมือนกัน
ก็ไม่ถูกครับ
แล้วก็ยิ่งตัวสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าคณะคณะสัญญาหมายถึงตัวความเป็นกลุ่มก้อน
อืม
ปิดบังอนัตตา
อืม
คือความอนัตตาก็คือการไม่มีในในเขาอธิบายหมายถึง ไม่มีใครบังคับบัญชาได้ไม่มีแก่นสารสาระแล้วก็ไม่สามารถคงอยู่ได้ อย่างเงี้ย
ไอ้นั้นมันมันเป็นโวหารแล้วก็เขียนพอกพูนขึ้นมา เหมือนกับบังคับให้ผู้เรียนต้องรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้อนัตตานั่นคือมันมันเป็นมันเป็นตัวอธิบายทุกขัง ทุกขังเป็นตัวอธิบายอนิจจัง นะครับ ได้จริงไงสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่ว่าเป็นไปตัวเป็นตัวอธิบายอนิจจังก็คือที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างเงี้ยมันวนเวียนอย่างเงี้ยครับไม่รู้จบ
แสดงว่าก็อธิบายผิดกันที่ว่า
นี่คือทุกขัง มันผิดมาตั้งแต่ตั้งตั้งแต่แรกแล้วครับ
ความเป็นกุ ความเป็นคณะปิดบัง อนัตตานี่แสดงว่าไม่ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวครับอนัตตานี่มันใช้กับกับคำว่าอ่าเนี่ยที่มัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปที่มันวนเวียนเช่นนี้ไม่รู้จบเนี่ยครับไม่มีใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่มีใครบังคับบัญชามันได้ เข้าใจไหมครับนี่มันอยู่ในบริบทของไตรลักษณ์อย่างนี้ คราวนี้เนี่ยนะครับ ที่มันเป็นของมันอย่างนี้มันคือผลที่แสดงมันเป็นผลที่แสดงพระองค์เจ้าเนี่ยอยู่เหนือผลที่แสดงไตรลักษณ์ก็คือในไตรลักษณ์เนี่ยมันเป็นผลแต่ท่านเข้าใจว่าในผลมันมีเหตุนะครับ และเหตุก็เป็นผล ผลก็เป็นเหตุมันมีหลักเหตุหลักผล ไตรลักษณ์ไม่มีเหตุไม่มีไม่มีเหตุไม่มีผลต้องพูดอย่างนี้มันมีแต่ผล คือทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นผลถูกต้องไหมครับ หลักอนิจจังวนเวียนไม่รู้จบเช่นนี้ก็คือผลของมันเหมือนกัน แต่ไม่มีใครหาเหตุนะครับว่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบังคับบัญชาไม่ได้เนี่ยมันไม่มีเหตุผล มันขาดเหตุขาดผลอยู่แต่เขาบอกลักษณะหรือพฤติกรรมหรือว่าสภาวะของมันที่เกิดเนี่ยลักษณะไตรลักษณ์เป็นอย่างนี้ แต่พอไปหาเหตุของมัน อ่าที่มันเกิดขึ้นอยู่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงล่ะครับ เกิดขึ้นอยู่ก็มาเรียกเกิดขึ้นอยู่อะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็รูปทั้งหลายปรากฏทางตาเสียงทั้งหลายปรากฏทางหู
ผัสสะ
เห็นไหมนั่นนะครับเพราะงั้นสิ่งเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร เกิดจากผัสสะเออพูดพูดนั้นก็ได้ถ้าไม่มีผัสสะมันจะมีสิ่งเกิดขึ้นไหมอันนี้มันมาดูตัวเราแล้วมันมาเยอะที่ตัวเราแล้วนะครับ ก็เกิดจากผัสสะจากอายตนะนี่เรามารวมพูดถึงเรื่องอายตนะแล้วนี่เราพูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันอาศัยผัสสะครับ ผัสสะ มันเกิดขึ้นมาเพราะอาศัยผัสสะและผัสสะกับอะไรล่ะครับแม้แต่ตัวอวิชชาก็อาศัยผัสสะครับ ไม่มีผัสสะวิชาเกิดขึ้นได้ไหมท่าน เออเห็นไหมเรียกอะไรผัสสะล่ะครับ นะครับก็มันก็ผัสสะกับอายตนะก็ตัวอวิชชาก็เป็นธาตุรู้มันผัสสะกับดินน้ำลมไฟไงครับ พอผัสสะดินน้ำลมไฟก็ด้วยความเป็นธาตุรู้หรือธรรมธาตุมันเลยไม่รู้ว่าผัสสะกับอะไร นะครับแต่มันต้องมีเป็นสภาวะของผัสสะเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามัน ผัสสะกับอะไรด้วยความเป็นธาตุรู้หรือธรรมธาตุหรืออริยธาตุ ตัวนี้ตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับและตัวนี้มันก็พ้องกับ พระ เขาเรียกว่า พระเมศวร พระปรเมศวรปรเมศวร ซึ่งมันเป็นศัพท์ของเหล่าพราหมณ์ที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่ากลิ่นอายของ ของพระผู้เป็นเจ้าของเขาที่ศาสตร์ออกมานะครับเพื่อมาเรียนรู้แล้วเกิดผัสสะขึ้นมาซึ่งเขาก็มีนิยามของเขาอย่างนี้เขาเรียกว่าปรเมศวรปรเมศวรก็คือธาตุรู้ใน ในความเป็นพุทธที่ใช้มาเหมือนกัน นะครับเออมันแปลกเลย ตามมองไม่เห็นว่าใครก็ไม่รู้นำ <laughs> ตัวเบลอเลย คราวนี้เนี่ย เพราะเหตุแห่งความที่มันมันมันไม่รู้ว่ามันผัสสะกับอะไรเนี่ยเลยได้ชื่อว่าอวิชชาไงครับ แต่พอผัสสะกับอะไรไม่รู้ผัสสะแล้วก็มีผัสสะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็กลายเป็นไอ้ที่เหมือนกันนั้นมันเป็นวิญญาณนะ แต่พอมารวมกันตั้งแต่สองขึ้นไปผัสสะเขาเรียกว่าอะไรฮะสังขารนะครับ สังขารคืออะไรจิต สังขารก็คือจิต สังขารคือหลากหลายพอมากกว่าสองก็เป็นจิตมันรวมเป็นสังขารนะครับเพราะอวิชชาเป็นเหตุเลยกลายเป็นจิตสังขารขึ้นมาเนี่ยมันเกิดมาจากตรงนี้
ทั้งรูปธรรมนามธรรม
นะครับจิตสังขารเนี่ยมาจากอำนาจของอวิชชาและจิตสังขารที่ภาษาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและไม่มีมากกว่านี้แล้วหนึ่งเล็กหนึ่งใหญ่หนึ่งสองหนึ่งอันนี้เขาเรียกวิญญาณนะครับ มันก็คือตัวจิตสังขารนะครับวิญญาณ วิญญาณก็คือตัวจิตสังขารจิตสังขารก็คือตัวอวิชชาเอาตัวอวิชชาก็คือลักษณะของธรรมธาตุที่เกิดจากการผัสสะ อันนี้คืออดีตตั้งต้นเลยผสมเลยนะครับเพราะมันผัสสะกับดินน้ำลมไฟมันเลยเอาดินน้ำลมไฟมาก่อเป็นรูปขึ้นมา โดยแสดงเหตุขึ้นมาแล้วก็วิญญาณที่มันอาศัยรูปนามมาอาศัยวินโดว์ของมันก็คือตาก็เห็นรูปหูเห็นเสียง มันก็ปรุงแต่งทางตาที่เห็นรูปปรุงแต่งทางหูปรุงแต่งทางจมูกปรุงแต่งทางที่มันสร้างอายตนะขึ้นมากลายมาเป็นความรู้สึก นะครับไอ้รู้สึกตัวนี้นะครับอืมรู้สึกตัวนี้นะครับเขาเรียกเวทนาตัวเนี้ย มัน มันมันก็ มีระบบของมันที่วนเวียนอีกเป็นการมาเป็นตัณหาเป็นการมาเป็นอุปาทานตามมาเป็นภพกลายมาเป็นชาตินะต้องอธิบายมันกว้างขึ้นไปอย่างเมื่อเช้าที่พี่อธิบายนะครับต้องกลับไปฟังเองนะพอจะเข้าใจบ้างเลยงงชิบหายเลยนะคนถ้าไม่มีพื้นฐาน แต่มันมองมองเห็นลู่ทางไงครับและมองเห็นว่านี่คือชี้อย่างถูกต้องด้วยเหตุด้วยผลตามหลักตั้งต้น
ไม่ทราบชื่อ
แล้วทั้งหมดที่พอรู้แล้วมันก็เลยมันวนเวียนเช่นนี้แหละครับมันก็อยู่ในไตรลักษณ์ก็อยู่ในตัวเดียวนั่นแหละอนิจจังเอ่ออริยสัจก็อยู่ตัวเดียวแหละอิทัปปยตาปฏิจจสมุปบาทก็ก้อนเดียวกันนั่นแหละเราแค่แยกออกมาเห็นว่านี่มันเป็นอย่างนี้นะมันเหมือนส้มผลเดียวแยกนี่เปลือกนะนี่ เนื้อเยื่อนะนี่ซังมันนะนี่เมล็ดมันนะนี่อะไร ใช่ไหมแค่แยกให้เห็นแต่พอแยกให้เห็นเนี่ย นะครับแค่รู้จักองค์ประกอบมันแต่เมื่อไหร่ท่านยังไม่ชิมเห็นไหมมันต้องใช้การชิมถ้าใครผู้ชิมนะมันไม่ใช่ส้มแล้ว นะครับส้มหวานอย่างเงี้ยครับอ่าส้มไม่ได้หวานแล้วมันหวานกับผู้ชิมครับ นั่นความหวานเนี่ยมันไปใช้กับส้มไม่ได้แล้ว มันต้องมีตัวหนึ่งมายืนยันความหวาน ส้มไม่ได้หวาน ไม่ได้เหม็น นะครับมันมีไอนอกอีกนั้นต้องมีผู้มายืนยันให้ มันถึงจะรู้ว่าส้มหวานหรือไม่หวานซึ่งมันก็ยิ่งฟุ้งปรุงแต่งหนักเข้าไปอีกไปว่าไหมครับอืม ทำมันละเอียด ทำมันละเอียด
อาจารย์ครับผมผมขอแนวทาง
นี่เลย
แนวทางปฏิบัติ ที่เหมาะ
โอ้มันเยอะแยะนะครับ อะไรเราแนวทางปฏิบัตินะฮะ
ที่เหมาะกับผมครับอาจารย์
ทุกอย่างอ่ะมันก็เหมาะกับเราหมดแหละ
นอนก็นั่ง
นะครับไม่งั้นเราก็สับสน
ก็นอนสบาย
แนวทางที่เหมาะสำหรับคนเรามากที่สุดคือหัด
อืมไม่
เข้าใจคนอื่น
อืม
ว่า
นอน
อะไรที่เรา
นั่ง
โดนผัสสะไม่ชอบใจคนอื่นก็เหมือนกันเราก็อย่าไปทำกับคนอื่น แนวทางตัวนี้นะครับเป็นแนวทางปิดอบายภูมิ
อ๋อมี มีมีคนเข้ามานอน
นะครับแต่เขามาทำร้ายแกแกชอบไหมล่ะ มาโกหกแกแกชอบไหมล่ะ
ด้วยที่เรา
มาเป็นชู้คนของแกแกชอบไหมล่ะนะครับถ้าแกไม่ชอบแกอย่าทำอย่างนี้คนอื่นอย่างนี้คือแนวทางปฏิบัติที่
ด้วย แค่ นั่งหา
เป็นพระโสดาบันและประคองประคองเช่นนี้ให้ได้จนตายนะครับแกลงนรกไหม
standard
นั่นแหละครับพระโสดาบันคือเป็นคนมีศีลมันมั่นใจเราได้
ไม่ได้ไม่ได้คิดเลย
ตอบโจทย์เราได้ว่าเราไม่ลงนรกแน่ นั่นคือพระโสดาบัน
อาจารย์ว่าหวัน อ่านเจอในวิสุทธิมรรค ในเรื่องของกรรมสิบสองว่าหวานแย้งมากๆ
ไม่มันคนเรา
มันเขียนมัน
เรา รู้แล้วเป็นที่มัน
ไม่ได้เรื่องหรอกหลายๆเรื่องไม่ได้เรื่องหรอก
ชวนจิตบ้าบอ
มันเป็น มันเป็นหัวข้อ
เออ
ไม่คือบอกว่าบอกว่าชวนจิตนี่ทำด้วยชวนจิตที่หนึ่งก็เลยผลมันจะไปเกิดชาติที่ที่สองชวนจิตที่สาม
ไม่แพ้ไม่ไหวเลย
ทำให้ ไปเกิดผลใน คือในเจ็ดชวนะมันไม่เหมือนกันเหรอพระ
คือคือเล่นเกม
ไม่ใช่เลยหนึ่งถึงเจ็ดนะครับชวนะจิตแรกก็คือผัส
อาจารย์ มันอารมณ์
ก็ยา
สะครับ
เดียวกัน
ไม่ใช่มันคือผัสสะครับ
ไม่กินเลยไม่เดี๋ยวยังหลับเลย
ชวนะจิตแรกตัวแรกคือผัสสะ ในผัสสะมันจะมีการปรุงแต่งจะมี
ขึ้นอะไรในรถอะ
เป็นมานานแล้วครับ
ความรู้สึกขึ้นมานะครับ
เป็นมานานเหรอเป็นบ่อยเหรอ
ตรงนี้เขาเรียกเจตสิก
เป็นเดือนเป็นบ่อยถ้าอากาศเย็นเช้ามาตื่นมา
ผัสสะที่สองก็คือ
อ๋อแพ้อากาศ
ก็จะเป็น
เวทนาเกิด
แพ้อากาศ
อ้าวเลยแพ้อากาศผื่นไม่ขึ้น
ผัสสะที่สามก็คือสัญญาเกิด
ขึ้นได้ ขึ้นได้
ผัสสะที่สี่ก็คือ
มันขึ้นแบบคล้ายๆว่ามันแผล
สังขารเกิดผัสสะที่ห้าก็คือวิญญาณ
แพ้แพ้แรง ขึ้นเป็น
วิญญาณ
เกิด
ตุ่ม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 
พอวิญญาณเกิดผัสสะที่หกเลยครับก็เป็นความรู้สึก
หนูก็เคยเป็นตอนเด็กๆหน้าบวมเลย
บางทีมันเหมือนลมพิษอ่ะ
ขึ้นมาแล้ว นะคือเป็นผัสสะที่หก
อืมรู้สึกเหมือนแพ้อากาศ
นะฮะ แล้วก็มันก็เริ่มขบวนการใหม่ เป็นผัสสะแรกนะครับ ก็คือเจตสิกเกิดขึ้นมามาจนเป็น
ที่ไหนไปเที่ยวไหน
ตัณหาเกิด
อ๋อ
เอกพาไป
โอ้มันนี่ถ้า
ให้อาจารย์พาไป
ภาษาอย่างเงี้ยสักหกเจ็ดภาษาอย่างเงี้ยยังพออธิบายได้ไม่ใช่ภาษาแรกไปเกิดชาตินั้นภาษาที่สองไปเกิดชาตินั้น
แล้วผมก็หาตรงนู้น ตามตรงนู้นมา
อืม
ไอ้นั้นแบบพูดให้คนไม่เข้าใจฟังกันตายไปเยี่ยว
อืม อาจารย์เดิน
แย้งผม
หมดเลย